ขอบคุณค่ะ ขอบคุณที่กดไลค์ให้นะคะ ขอบคุณทุกๆคนนะคะ เข้ามาคุยกันได้นะคะ ลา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  ที่เขาเต้น ที่เขาเต้นอันนั้นอ่ะ เหมือนคนท้องมากเลยใส่เสื้อนี้ <coughs> มีคนอะไรอยู่บ้างคะ มีคนไทยไหม คนไทย คนพม่า คนไทยใหญ่ คนจีน คุยได้นะคะ ใช่ค่ะ คนลูกครึ่งค่ะ ไทยใหญ่กับคนจีนค่ะ Hi Hello คนละครึ่งค่ะ คนละ <laughs> ครึ่ง คนละครึ่งค่ะ ขอโทษ คนละครึ่งค่ะ <coughs> พ่อเป็นจีนแม่เป็นไทยใหญ่นะคะ คุยได้ค่ะ คุยภาษาพม่าก็ได้ค่ะ คุยไทยใหญ่ก็ได้ คุยจีนก็ได้ คุยไทยก็ได้ค่ะ คุยตะอางได้ไม่ได้
คือแต่อ้างในไอ้นี่มา
<laughs> กูอ่านไม่ออก สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะพี่ พี่หรือน้องไม่รู้เรียกพี่หมดแหละ ขอบคุณค่ะพี่แสงสำหรับของฝัน ขอบคุณมากๆนะคะ พูดภาษาพม่าได้ค่ะ แต่ก็มันไม่ชัดเท่าไหร่
ไม่หมด
ขอบคุณค่ะพี่แสง ขอบคุณมากๆค่ะ ขอบคุณค่ะ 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 พูดได้ค่ะ มิงกะลาบา อืม หนูเหรอ หนูอายุ21นะคะ เล็กไหม <laughs> หนูยังเด็กอยู่ไหม อืม ขอบคุณที่ follow นะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ ที่ follow หนู อยากเต้นให้ดู แต่เต้น สู ขอบคุณค่ะพี่ อะไรนะ ชื่ออะไรอ่ะ อ่าน ซูยา ซูอย่างเหรอ21อะไรนะ อ่านไม่ออกอ่ะพี่แสง พูดไทยใหญ่ได้แต่อ่านไทยใหญ่ไม่ได้ค่ะเขียนมาภาษาไทยก็ได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ ใช่ค่ะอายุ21ค่ะ เลินหน้าก็22แล้ว
บอกว่า22
<laughs> ไม่อยากยังไม่อยาก22เลยเนาะโอ้ยขอบคุณค่ะขอบคุณมากๆนะคะ ขอบคุณค่ะ ทำไมคนดูหายไปหมด เฮ้ยขอบคุณค่ะพี่ขอบคุณมากๆ